Goedemorgen allemaal สวัสดีค่ะ ตื่นขึ้นมาไปทำงานวันแรก ขณะนี้ก็หกโมงเช้ากว่าๆเดินทางไปทำงานค่ะ หลังจากที่เราลาป่วยมาตั้งสองเดือนครึ่ง สองเดือนครึ่งลาป่วย เดินทางไปกับ Daojai นะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักและคิดฮอดคิดถึงคือเก่า ฮ้าย ตื่นเช้า ตื่นตีห้า จิบกาแฟกินข้าวเล็กน้อย ไปทำงานตาม ยังไม่ปกติค่ะ เขาเรียกว่าเริ่มทำ ทำจากน้อยไปหามาก ตอนเช้ารถยังไม่เยอะนะคะ เห็นบ่ หกโมงกว่า ที่ทำงานก็อยู่ไกล ขับรถไปยี่สิบกิโล ตอนเช้ามันก็จะมีหมอก หมอกจางๆและควัน เห็นไหม มืด นี่หกโมง หกโมงกว่าแล้วเด้ แต่ว่ายังมืด ใกล้จะได้ทดเวลาอีกแล้ว ทดเวลาถอยหลังหรือจั่งใดเนี่ยล่ะ ถอยหลังมาอีกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวนี้เดือนสิบเนาะ สิบ สิบเอ็ด วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบสอง ใกล้ขึ้นทางด่วนแล้วค่ะ ปั๊มน้ำมันปั๊มนี่บ่ค่อยมีคนมาเติมเลย ปั๊มน้ำมันน้อยๆ ขายแพง ไปเรื่อยๆค่ะ สองเดือนกว่านอน นอนตื่นสายๆได้ ตอนนี้ต้องมาตื่นแต่เช้า สบาย สบายสบาย ไม่ได้ไปทำงานนี่โคตรสบายเลย เข้าใจเลย เข้าใจแม่บ้านหลายๆคน ที่ไม่ต้องไปทำงาน มีคนหาเลี้ยง <laughs> ตื่นสายๆได้นะ อันนี้ของเราเห็นไหม ทำงานเราก็ต้องตื่นแต่เช้า แหกขี้หูขี้ตา ขึ้นทางด่วนแล้วค่ะ มืดตึ๊ดตือ ทางด่วน แต่มันก็ไว ทางด่วนขับประมาณ สิบห้า นาทีมันก็ถึงที่หมาย ถ้านั่งรถไฟมาก็ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีก็ถึง ถึงบ้านนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ถึงเพราะว่าต้องเดินต่อหรือว่าปั่นจักรยาน คือมามืดแท้ มันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา มัน มันไม่ใช่เศรษฐกิจเมือง เศรษฐกิจเขา เขาเจ้าก็เลยบ่เอาไฟมาตั้ง ก็เลยบ่มีไฟฟ้า ถ้าตรงไหนที่มันเป็นเขต เขตเมือง เขตที่มีรายได้ เขาก็จะมีไฟฟ้ามาตั้งตามถนนให้ เดี๋ยวนะดูนะ เบิ่ง ตรงไหนที่มันแบบสร้างรายได้ ก็สิมีไฟ ตรงนี้ไม่มีรายได้ มันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนหน้ามันก็สิไปมีปั๊มน้ำมัน มีอิหยังจั่งซี้นะ มันก็สิมีไฟ ลีกาเมอ ทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ทำให้ดีที่สุด ทำเพื่อตัวเราเอง แล้วก็คนอื่น คนอื่นอยู่ข้างหลังหลายๆคน มันยังเช้า คนไปเฮ็ดงานบ่ทันหลายแม่นบ่ ธรรมดารถจะติดติด ตอนนี้สิบสามองศา หนาวแล้ว น่ะเห็นไหม ตรงไหนที่มีเศรษฐกิจดีๆมันจะมีไฟ มีไฟตั้งให้เห็นปะ ไฟตรงนี้ก็น่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันมันจะมีสองทาง เขาเจ้าก็เอาไฟมาติดเองมั้ง ออกมาเป็นทงในทงหน้ากับบ่มีแล้ว ก็มีแต่วางใดที่มีแบบมีรายได้เข้าเขาก็จะติดไฟทำงานวันแรกก็รู้สึกว่าแป๊บๆ เราต้องระมัดระวังเอา ระมัดระวังเพื่อนร่วมงาน ทุกอย่างนั่นแหละ เราต้องระมัดระวัง เพราะว่าก้ม ก้มยังไม่ได้เต็มที่ จะลุกจะนั่ง จะก้ม มันยังบ่ทันได้เต็มที่เต็มร้อย มันยังมีความเสียวแป๊บๆจั่งซี้นะ เราต้องระมัดระวังเอาเอง ไปละ ไม่ได้มาตั้งโดนเขาเก็บข้าวโพดเบิดแล้วบ่ ข้อยบ่ได้มาตั้งสองเดือนครึ่ง น่าจะเก็บเกี่ยวแล้วนะ ข้าวโพด เก็บหรือยังเนี่ย โอ้ยังไม่เก็บ ยังยังอยู่ มันยังไม่แห้ง เนี่ยยังยืนต้นอยู่เลย เขายังบอก เขายังบ่ทันมาเก็บเกี่ยว เดินทางไปกับ Daojai นะคะ เดินทางไปทำงานวันแรกค่ะ ทำงานหลังลาป่วยสองเดือนครึ่ง ผู้ใดสิลาคือข้อย ที่จริงมันก็บ่ทันได้ บ่ บ่ไปทำก็ได้อะนะ เพราะว่าต้องรอ รอจากฝ่ายบุคคลโทรมาจั่งซี้นะ แต่ว่าข้อยโทรหาผู้จัดการเอาเอง โทรหาผู้จัดการเองเลย ไม่ต้องรอให้เขาโทรมา เราโทรหาเขา ก็บอกว่าข้อยสิมาย่างเล่นแล้วเด้อดอก ข้อยจะมาทำงานแล้ว แต่ว่า ไม่ทำหนักนะ จั่งซี้นะ เว้ากับเขา เว้ากับผู้จัดการ ผู้จัดการมาเลย มาเล่น เขาบอก มาเล่น มาเดินเล่น มาดู มาเดินเล่น ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เดินเดินดูดู เพราะว่างานเสียหายหลายแสน ทำงานไม่เป็น ฝรั่งเฮ็ดงานบ่เป็น เขาบ่ เขาก็บ่แม่นฝรั่งอีหลีดอก มันเป็นแบบ มาหลายประเทศเนาะ หลายหลายประเทศมารวมกันจั่งซี้นะ มา เขาเจ้าบ้านเมืองเขาเจ้าเกิดสงคราม เจ้าหนีมา หนีมาแล้วก็มาขอทำงานจั่งซี้นะ ทำงานก็แบบ มันบ่มีคนเบิ่งคนคุมคนหยังจั่งซี้ เขาก็เฮ็ด เฮ็ดไปตามภาษาเขาหั้นล่ะ อ่ะ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนหลังเลิกงาน ขอลงไลฟ์ขอลงก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งค่อยพ้อกัน หลังเลิกงานก็บ่ทำหลายดอก เริ่มต้นเราก็ เขาไม่ได้บังคับเนาะ ค่อยก็จะทำสักสองชั่วโมงก่อน ทำสองชั่วโมง อาทิตย์นี้สองชั่วโมง จนกว่าจะได้คุยกับคุณหมอ มันจะมีคุณหมอที่บริษัท คุณหมอบอกว่าให้ทำน้อยๆ เราก็จะทำน้อยๆ ถ้าบอกให้ทำมาก เราก็ค่อยทำ เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ ช่วงเริ่มต้นงานนะ เราต้องทำแบบจากเล็กๆไปหามาก น้อยๆไปหามาก บายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ทำงานวันแรก บายบาย ดุยดุย